ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบผมเหมือนเดิมแมนภูไทนะผม คลิปวิดีโอนี้ทุกคนเรามาอยู่ในแอป ป๊อปตานะทุกคนเกมนี้ก็สามารถหาเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เนาะแต่ว่าคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนผมจะมาทำการแจกบัตร TrueMoney Wallet สำหรับคนที่เข้ามาดูเป็นคนแรกเนาะประมาณนี้เลยคลิปหน้านะทุกคนผมจะแจกบัตรทรูของเซียนไทยแล้วกันนะคนแต่ว่าวันนี้เอาของเกม ป๊อปตาไปก่อนนะทุกคนผมก็มารีวิวแอปนี้เนาะ คร่าวๆนะทุกคนเกมป๊อปตานะทุกคนใครที่ดาวน์โหลดเข้ามาใหม่นะทุกคนจะได้รับ 15,000 เหรียญนะทุกคนแล้วก็มีการล็อกอินเนาะประมาณนี้เลยตรงนี้ก็คือล็อกอินแล้วก็มีงานแล้วก็หวยนะทุกคนตรงนี้ก็ จะเป็นสล็อตนะทุกคนแล้วก็การเชิญเพื่อนนะทุกคน ประมาณนี้เลยการถอนของเกมนี้นะทุกคนก็มาดูตรงนี้ได้นะทุกคนเนี่ยมันจะมี10 บาท ผมก็สามารถถอนได้แล้วนะทุกคนแต่ว่า มันเพชรมันไม่พอนะทุกคน10 บาทมันต้องการเพชร300เพชรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าใครที่จะ ถอนเงิน100 บาทนะทุกคนถึง 1,000 บาทก็ไม่ต้องใช้เพชรนะทุกคนประมาณนี้เลยเราไม่ต้องใช้เพชรแต่ว่าถ้าจะถอน10 บาทต้องใช้300เพชรประมาณนี้เนาะทุกคนโอเคเลย ก็เกมนี้ก็เล่นง่ายนะทุกคน เกมนี้ก็เนี่ยมันก็จะมีเหรียญให้เก็บตรงนี้ทุกคนก็สามารถเก็บได้เลยนะทุกคนเนี่ย ง่ายๆนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจนะทุกคนมาที่ตรงงานตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเป็นภารกิจเนาะ กดเข้าไปเนี่ย คือหมุนวงล้อเราทำไปโก้นะทุกคนโกไปนะทุกคนประมาณนี้เลย แล้วกดไปเลยนะทุกคน แล้วกดโกไปมันจะให้ทำ แบบนี้นะทุกคนให้หมุนครบ10 ครั้งนะทุกคนก็จะได้รับเพชรมาด้วยนะทุกคนถ้าใครหมุนครบ10 ครั้งประมาณนี้เนาะง่ายๆเลยภารกิจของมันนะทุกคนแล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะทุกคนเนี่ยอยู่ข้างล่างนะทุกคนกรอกรหัสคำเชิญแต่ใครที่ดาวน์โหลดลิงก์มานะทุกคนมันจะ ล็อกรหัสให้อัตโนมัติเลยประมาณนี้เนาะแล้วก็การเชิญเพื่อนข้างล่างก็คือการเชิญแบบนี้นะคน ผมก็เชิญเพื่อนไปแล้ว11คนประมาณนี้เนาะสำหรับเกมป๊อปต้านะทุกคนเล่นง่ายนะทุกคนก็ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนไว้คลิปวิดีโอหน้าผมจะมาแจกบัตรทรูมันนี่50 บาทแล้วกันนะทุกคนพรุ่งนี้เช้าเนาะโอเค ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย